ยาบ้าและยาเสพติดทั้งหลายกำลังทำลายสังคมไทยอย่างน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม่ จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่
ผมในฐานะคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินและทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
วัน
อยากจะสอบถามในเรื่อง
พรุ่งนี้ ตลอดไป
ที่เข้าที่ได้เข้าโครงการบำบัด
ขวัญถุงเป็นทุน
เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด เมื่อก่อนน้องเยาวชนเคยติดยาเสพติดอะไรบ้างครับ
พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
เคยติด ยาบ้ากัญชาใบกระท่อม
สร้างบุญ
และ แล้วได้เข้าร่วมโครงการ
น้ำมือที่พร้อมจะให้
เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินและเข้าร่วมโครงการบำบัด
เพื่อหนุน
เลิกหลังเลิกจากการบำบัดแล้ว
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ
น้อง
กองทุน
มีอะไรบ้างครับ
แม่
มีชีวิตที่ดี แล้วก็มีอนาคตที่สดใส และมีมีเงิน
เราซาบซึ้งพระคุณ
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเงินซื้อโทรศัพท์
กองทุน แม่
ใช้ ต้องขอบคุณ กองทุนแม่ของหมู่บ้าน และของแผ่นดินและกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ที่ให้ความช่วยเหลือ
ที่ให้ความช่วยเหลืออย่างดีตลอด
และได้มีชีวิตที่ดี
และได้มีชีวิตที่ดี
ครับ ในส่วนของน้องจากที่ผ่านมานะครับ น้อง ได้ติดยาแล้วก็ มีลักเล็กขโมยน้อย ซึ่งต้องขอบคุณทางเครือข่ายคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินและทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ เอาน้องเข้าร่วมโครงการบำบัด และให้คอยช่วยเหลือ และให้น้องได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายอิบราฮิมยูซง
ดังสายฝนพร
กำนันตำบลบางเก่าเป็นประธานกอง
ให้ชื่นช่ำใจ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางเก่าใต้นะครับ
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการ
ซึ่งเป็น อีกหนึ่งกองทุนที่เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
ล้ำค่
ของอำเภอสายบุรีที่เข้า
สร้างความเข้มแข็งชุมชน
ที่เราได้รับ เข้าพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน แปดพัน บาทซึ่งเราได้รับมา
แก้ปัญหา โดยความเมตตาพึ่งพา
ในรอบที่แล้วมาครับซึ่งจากการที่เราได้รับ
ผูกพัน
เงินขวัญถุงนี้
จากฟ้าประทา
ก็ ทำให้เราเกิดมีแรงจูงใจครับมีแรงจูงใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมครับซึ่ง
เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
ซึ่งในการ กองทุนของตัวนี้เนี่ยเป็นการต้นทุนตั้งแต่
ด้วยกัน
เรียกว่าเป็นต้นทุนแห่งความดีในในพื้นที่
รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน